สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับนาซักเหล็กวันนี้ก็มีพระเครื่องมาไม่มากนะครับ ก็ มีมาไม่กี่ชิ้นเนาะก็ มาพบกัน พูดคุยกันนะครับ มี ของเก่าอยู่สองชิ้นนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ได้มาใหม่นะครับ เดี๋ยว มาทำความรู้จักกันก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมณสักเหล็กนะครับ ยินดีรับเช่าให้เช่าพระเครื่อง นะฮะตามหลักเกณฑ์มาตรฐานสากลทั่วไปเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ใครมีอะไรก็สอบถามกันเข้ามา ได้เลยนะครับ องค์นี้ราคาเท่าไรอะไรยังไงแท้ไหมเนี่ยผมยินดีตอบให้ นะครับ แล้วก็ถ้าจะปล่อยให้ให้ผมเช่าเนี่ยนะครับ ส่งรูปโดยรวมมาเนี่ยวางกองอย่างนี้เลย แล้วก็ถ่ายมาช็อตเดียวส่งมาให้ดูในไลน์ได้เลยนะครับ แค่บอกว่าอยากปล่อยเดี๋ยวผมประเมินดูว่าองค์นี้ น่าจะแท้องค์นี้เป็นหลวงพ่ออะไรที่มีราคาเล่นหากันเนี่ย เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับเองนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งไลน์ผมเนี่ยเด้งเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็น อี พี บ้านๆด้วยพระบ้านๆด้วยนะครับ ลูกค้าถามผมเยอะ ผมก็ค่อยๆไล่ตอบให้นะครับ ไม่แพงผมก็การันตีเลยว่าพระที่ผมขายเนี่ยไม่แพงซื้อไปมีกำไรเก็บไปมีอนาคตแน่นอนนะครับ องค์แรก เดี๋ยวมาดูกันเลยนะอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวฝากเบอร์ก่อน ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด นะครับ ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ อยากได้องค์ไหนแคปหน้าจอ แล้วก็ส่งให้ผมทางไลน์เลย เดี๋ยวผมบอกราคา นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีเก็บเงินปลายทางเนาะ อ่าเนี่ยผมได้มาบ่อยนะครับ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับ เหรียญหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับ สองเหรียญนี้ก็เหรียญสภาพสวยนะครับ นี่อำเภอจักราชนะครับ เป็นเหรียญที่ทันท่านนะ สร้างในปีหนึ่งสี่หรือหนึ่งห้านี่แหละ ผมลืมนะครับ แท้ทันประกันให้นะครับ ถึงเป็นพระนอกสายแต่ผมประกันให้ไม่ต้องกลัวนะครับ เก็บได้สบายใจนะครับนะ อ่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นบล็อกนิยมบาแตกนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว บล็อกนิยมบาแตก แล้วก็ที่สำคัญเลขสองขีดด้วย เลขสองขีดแบบนี้จะเป็นนิยมสุดนะครับ นี่ เลขสองมีขีดเห็นไหมฮะ จะมีขีดเล็กๆอยู่ใต้ฐานนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเลขสองขีด นะครับ นี่นะฮะ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจะจุดสังเกตนะครับ สังเกตง่ายๆเลยก็คือนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะไหลๆลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเม็ดเม็ดผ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 ด นะครับ ตามตัวหนังสือนะครับ แบบนี้แท้ดูง่ายนะครับ นะครับ นี่ นี่นี่รอยแตกก็ธรรมชาตินะฮะ <coughs> รอยแตกธรรมชาติ นะฮะ เกทำไม่ได้นะเดี๋ยวผมดื่มน้ำสักครู่ อ่าองค์ต่อมา <coughs> ขออนุญาตไม่แกะออกจากซีลนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อเงินเดี๋ยวจะดำเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อง่นนะครับหลวงปู่ง่นนะฮะจังหวัดพิจิตรนะฮะเนี่ยจมูกกลมๆเลยองค์นี้นะครับดูแว่นตาเนี่ยสวยมากเป็นเนื้อเงินแท้นะครับเนื้อเงินแท้ นี่หลวงปู่ง่นโสระโยนะครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ง่นจัดไปนะครับ มีสร้างโดยการเนื้อเงินกับเนื้อทองคำเนาะเนื้ออื่นยังไม่เคยเจอนะครับนี่ ถ้าพระท่านไม่เก่งจริงเนี่ยเนื้อทองคำท่านสร้างไม่ได้หรอกเนาะ <coughs> มา อ่าองค์หนึ่งนี่เป็นรูปหล่อโบราณนะครับอุดตะกั่วเนื้อตะกั่วอุดผงนะครับหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับก็เป็นพระที่เล่นหากัน นะครับมีราคา ไม่สูงมากนะครับเนื่องจากพระองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วที่จะสร้างในวันพิธีเผาศพท่านนะครับหรือเผาร่างท่านเผาสรีระท่านนะครับหลวงพ่อแววท่านวัดคลองคูเนี่ยท่านเสียในปีหนึ่งหกนะครับแล้วก็ เก็บ สังขารท่านไว้ห้าปีนะครับเอามา ทำพิธีมีไฟพระราชทานมาในปีสองหนึ่งนะครับแล้วก็ทางวัดได้จัดสร้างพิธีรูปหล่อโบราณนะครับเป็นเนื้อตะกั่วแล้วก็ก้นอุดผงผงนี่ก็คือผงอัฐิของท่านนะครับกระดูกหลวงพ่อแววของครูนะครับแล้วก็เอากระดูกมาบด ให้ละเอียดผสมมวลสารแล้วก็อุดใต้ฐานลงไปนะครับพระมีประสบการณ์เยอะมากครับมีประสบการณ์เยอะที่สุดแล้วของวัตถุมงคลท่าน ขนาดไม่ทันนะครับประสบการณ์ยังเยอะขนาดนี้เลยนะครับหลวงพ่อแววเป็นใครหลวงพ่อแววเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ศิษย์เอกเลยของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับและเป็นอดีต นายทหารของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับนี่เป็นอาจารย์ขุนพันธ์นะหลวงพ่อแววเนี่ย นะครับนี่ นี่ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา นะฮะไม่ธรรมดา นะ อ่า มาถึงองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับปีหนึ่งห้าวัดท้ายน้ำนะครับไม่ต้องดูอะไรเลยองค์นี้เนี่ยจบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นจมูกปากนะครับจมูกปากตาเนี่ยนะฮะ นะฮะชัดเจนทุกอย่าง นะครับชัดเจนทุกอย่างนี่ นะฮะวัดสมาบาท พิธีวัดท้ายน้ำอันนี้คือปีหนึ่งห้าชัดเจน นะครับสภาพสวยมากนะครับสมัยก่อนตอนเศรษฐกิจดีๆเนี่ยต้องต้องมีประมาณ เป็นหมื่นนะครับ สภาพคล่องปัจจุบันเหลือประมาณหลักหลายๆพันนะครับราคาปัจจุบันนี้ตรงนี้ก็ผิวน้ำทองเดิมๆนะครับนี่นี่ น้ำทองเดิมๆผิวสวย นี่ผิวสวยมากครับน้ำทองเดิมๆนะครับน่าใช้นะครับหลวงพ่อเงินเนี่ย ดีทุกรุ่นนะครับเก็บได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นสมาบาปหอไกลบึงนารางวังกระทึงเก็บได้หมดนะครับที่เป็นปีหนึ่งห้าเนาะ อ่ะ อีกองค์หนึ่งก็เป็นกุนะครับ กุของจังหวัดพิจิตรที่เล่นเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ก็คือ พระกุใบมะยมเนื้อชินเงินของจังหวัดพิจิตรนะครับ กุเดียวกันอายุพอๆกันกับพิจิตรเม็ดข้าวเม่า พิจิตรเม็ดข้าวเม่าเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยถ้าเป็นยุคต้นจริงๆเนี่ยหลักแสนนะครับ แสนหนึ่งซื้อไม่ได้นะ สวยๆซื้อไม่ได้นะครับ ที่เป็นชินเงินนะ อันนี้ก็ชินเงินนะครับ กุเดียวกันอายุเท่ากัน แต่เพียงแต่เป็นพิมพ์ใบมะยมนะครับเนี่ยสนนราคากันสวยๆมีชาติมีรักมีทองอะไรเนี่ย สองสามหมื่นนะครับ สองสามหมื่นนะครับ องค์นี้ก็สภาพกลางๆนะครับ สภาพกลางๆไม่สวยมาก แต่ได้เป็นเนื้อชินเงิน ไม่ระเบิดไม่มีซ่อมนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับ นี่เอาไปประกวดผมรับประกันเลยว่าติดแน่นอน เพราะว่าพระเนี่ยสวยๆเต็มฟอร์มแบบนี้หายาก ส่วนมากจะมีรูนะครับ ส่วนมากจะมีรูบางองค์ก็แววแหว่งเว้าอะไรประมาณนี้นะครับ มา อ่ะองค์นี้ มามาคู่กันเลย มามีหลวงพ่อทบนะครับ กับหลวงพ่อสว่างท่าพุทธานะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้หลวงพ่อทบปีหนึ่งหกนะครับ เป็นเหรียญไม่แพง จัดเป็นเหรียญย่อยแล้วกันนะครับ ราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ใครใครใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสว่าง หรือเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทบเนี่ย สอบถามกันเข้ามาได้ ผมเอาไม่แพงนะครับ มา อ่าแล้วก็เหรียญนี้อีกนะครับ เป็นหลวงพ่ออินวัดสระสีมุมนะครับ เป็นเหรียญคู่นี้เนี่ยนะฮะ เหรียญปีหนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้าทันท่านนะครับ ทันหลวงพ่ออินนะ หนึ่งห้าเนี่ยทันหลวงพ่ออินนะครับ นี่มา หลวงพ่ออินท่านเก่งนะครับ พระเขมรสายเขมร นะครับ อาจารย์หลวงพ่อเต๋วัดคงทอง หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับ ให้ความเคารพนับถือหลวงพ่ออินมากนะครับ และรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อผาง นะครับ นี่รูปหล่อรุ่นแรกรูปหล่อพัม นะครับ นี่ นี่จิตตคุตโต นะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโต สภาพสวยเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมๆเลย นะครับ หลวงพ่อผางนี่ก็เหรียญรุ่นแรก <laughs> ราคาไม่ธรรมดานะ เหรียญรุ่นแรกสวยๆเนี่ยหลักแสนนะครับ นี่ มา เวลาผมน้อยหน่อยครับ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินชิงเขียวนะครับ กุ นะครับ พิจิตรนะครับ กุวัดมหาธาตุจังหวัดพิจิตรเลยนะ องค์เนี้ย นะครับ เป็นชิงเขียวกุพิจิตรนะครับ วัดมหาธาตุเลย นะครับ วัดมหาธาตุเนี่ยก็เป็นกุหลักของจังหวัดพิจิตรแล้วนะครับ ก็เป็นกุเดียวที่เม็ดข้าวเม่าขึ้นมาเลยนะครับ กุนี้เลย เพียงแต่องค์นี้เนี่ยเป็นชิ้นเขียว นะครับ ชิ้นเขียวก็จะมีมูลค่าเล่นหากันถูกกว่าชิ้นเงินหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่า ชิ้นเขียวเหนียวมากนะครับรับพลังงาน รับพุทธคุณได้ดีกว่าชิ้นเงินนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นเนาะนะฮะ เป็นปกจิ๋วสองหน้าก็ไม่จิ๋วนะเนี่ยฮะ นะฮะเท่านิ้วก้อยนะครับขนาดกำลังดีนะครับเอาไว้ใช้ได้เลย นะครับ มา ในองค์นี้นะครับเป็นแหนบหลวงพ่อเงินนะครับวัดท้ายน้ำนะครับนี่ เป็นแหนบวัดท้ายน้ำหลวงพ่อเงินนะครับ นี่อันนี้ปีศูนย์นะปีศูนย์เก้านะครับนี่เป็นแหนบเนื้ออัปปาก้าปีศูนย์เก้าวัดท้ายน้ำ นะครับสภาพก็ ถือว่ายังโอเคอยู่นะ นะครับยังโอเคอยู่สภาพผ่านการใช้มาบ้าง นะครับแต่ยังโอเคนะครับนี่ แหนบนี่ แหนบเนี่ยเขาแจกพระในสมัยก่อนนะครับไว้เอ่อ เหน็บอังสะนะครับนี่ก็จมูกจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่สวยๆก็แพงนะครับ นี่นะครับนี่โห อันนี้ปีหนึ่งห้าวัดบางคลาน สวยๆก็แสนกว่านะฮะสภาพนี้หลักพันต้นนะครับบอกเลยตรงนี้เลยสภาพนี้หลักพันต้นวิธีดูก็คือนะครับปีหนึ่งห้าจะมีจุดเม็ดไข่ปลาตรงนี้ นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่บอกนิยมเลยจะมีเม็ดไข่ปลาตรงนี้นะครับมือนะครับร่องคางสึกแค่ไหนก็จะร่องลึกชัดเจนนะครับร่องคางนะครับรอยร่องรอยมือเห็นไหมฮะรอยแตกตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับเหรียญเนี้ยแท้มาตรฐานแน่นอนนะครับแต่ด้านหลังสึกไปหมดแล้วนะครับเขาสร้างด้วยเนื้อทองเหลืองนะฮะสองห้าหนึ่งห้ายังเห็นเป็นแววหนึ่งห้าอยู่นะครับเป็นแววหนึ่งห้าอยู่นะครับ มาเอาไปใช้ได้นะครับนี่ฮะสวยๆเป็นแสนนะ นะครับสภาพสึกพันต้นเนี่ย น่าใช้นะครับเอาไปใช้กัน เนาะนะฮะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ นะครับเอาพระเครื่องไปใช้พุทธคุณนะครับ ต่อ อ่าองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับเป็นรุ่นสองสร้างในปีสองสี่เก้าแปดปกติเราจะเห็นกันแค่นี้นะครับไม่มีช่อแต่องค์นี้เนี่ยมาพร้อมช่อเดิมๆเลยนะครับองค์นี้เป็นขี้เขม่านะครับนะฮะเป็นคราบเบ้านะครับไม่ได้เอาออกถ้าเอาออกก็เป็นรูปหลวงพ่อเพชรปกติแหละเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้เป็นคราบเบ้านะครับภาพคราบเบ้าคราบดินทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะแก่เงินเห็นไหมฮะ นี่เป็นตัวอุหอเพชรหลังอุ ช่อเดิมๆเนี่ยรอยหักช่อเดิมๆเห็นไหมฮะนี่ช่อเดิมๆเลยสองสี่เก้าแปดนะครับเก่าแน่นอนนะครับน่าใช้นะครับรับประกันแท้ให้นะครับมีในรายการประกวดนะ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะฮะเสมาหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆเลยเสมาปีศูนย์เจ็ดนะครับนี่เสมาปีศูนย์เจ็ดนี่สวย สวยเดิมเห็นไหมครับสวยเดิมแต่ไม่ได้ล้างนะครับจมูกนี่กลมดิกเลย พระไม่สึกด้วยนะครับนี่สวยเลยแต่ไม่ได้ล้างแค่นั้นเองนะครับพระไม่ได้ล้างนี่ นี่สวยเลยนะครับมา นะฮะ มาสอบถามกันเข้ามาเนาะ อ้าวอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกรอบเงินนะครับเป็นกรอบเงินเนาะเป็นกรอบเงิน นะฮะเงินขัดเงานะครับเป็นกรอบเงินขัดเงาก็เป็นรูปไข่หลวงพ่อเงิน นะครับรุ่นพระพิจิตรนะครับโค้ดจะเป็นตัวนี้นะครับรุ่นพระพิจิตรนะครับนี่ เนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับเก็บดีมากๆเลยนะครับดูฮะจมูกโด่งๆกลมๆเลยในตานี่คมชัดเจนมากนะครับซอกหูซอกหูโค้ดตอกชัดเจนนะครับหลวงปู่หมุนเมตตาปลุกเสกให้หลวงปู่หงเมตตามาเดินทางมาปลุกเสกให้ถึงวัดท่าหลวงเลยนะครับนะฮะเจตนาการสร้างรุ่นนี้ก็คือสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ นะครับวัดดาน นะครับวัดดานจังหวัดพิจิตรนะฮะโดยนิมนต์หลวงปู่หมุนมาเป็นประธานพิธีปลุกเสก นี่ องค์ไหนอีก แม่เหลือสององค์นี้แล้ว พี่กับน้อง เป็นพระหลักทั้งคู่นะครับเป็นพระหลักทั้งคู่นะฮะ นี่นี่พระหลักทั้งคู่นะครับ ก็ เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับเพราะว่าพระไม่สวย จะเอาไปประกวดก็น่าจะแพ้เขานะครับแต่เอาไปใช้สวยๆเนี่ยหลักแสนนะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์ใหญ่เนี่ย พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเป็นวัดห้วยเขนนะครับสวยๆหลักแสนนะครับนี้ไม่แพงนะครับเอาไปใช้ได้เลยผมบอกว่าเลยได้เลยว่านะฮะ องค์นี้เนี่ยเอาไปใช้เนี่ยคุ้มมากๆดูฮะรอยดูรอยย่นของเนื้อนะครับดูรอยย่นของเนื้อนะ เห็นไหมฮะ นี่ ดูคางนะครับโคตรลึกเลยนะครับองค์นี้คางลึกๆเลยนะครับ นี่แล้วแขนไม่บ้างด้วยนะครับ นะฮะ นี่คางลึกๆเลยหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่นี่เห็นไหมฮะ ดูง่ายนะครับดูง่ายนะฮะเจ้าของเขานะฮะ โอ้โหเขียวๆตามุ้งขึ้นเต็มองค์พระเลยนะครับตามุ้งขึ้นเต็มเลย องค์นี้นี่ตามุ้งขึ้นเต็มๆเลยนะครับดูเห็นไหมฮะ นี่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะฮะ ดูง่ายมากนะครับดูง่ายมากเอาไปใช้กันเนาะเอาไปใช้กันพระแบบนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ได้สบายเลย พอไว้ใช้พุทธคุณสวยๆเอาไว้ขายเพราะสวยๆแพง สวยๆเป็นแสนนะฮะ นี่ไม่ต้องกลัวราคานะเดี๋ยวผมฟังผมว่าเฮ้ยสวยๆเป็นแสนมันจะขายเก้าหมื่นหรือว่าของมันไม่สวยไม่ใช่ <laughs> แบ่งปันแบ่งปันนะครับนี่ นี่นี่ผมใส่ถุงซีลไว้ อ่าองค์นี้นะครับ นี่เป็นอาจารย์ชุ่มนะครับ วัดท้ายน้ำนะครับ อาจารย์ชุ่มพิมพ์เล็กนะครับ อาจารย์ชุ่มเนี่ยจะมีด้วยกันสามพิมพ์เลย พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เลยมีด้วยกันสองพิมพ์ ก็คือพิมพ์มีชอกับพิมพ์ไม่มีชอ ชอก็คือตัวตัวชออุข้างล่าง แล้วก็มีพิมพ์เล็กพิมพ์นี้แหละฮะนะฮะ นี่ต้องไปดูในหนังสือที่สมาทางทางสมาคมจังหวัดพิจิตรจัดทำไว้ให้นะครับ ว่าพิมพ์เล็กลักษณะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะนี่อันนี้พิมพ์เล็กดูง่ายนะครับ ชัดเจนดี นะครับนี่อาจารย์ชุ่มพิมพ์เล็กก็ราคาจะหย่อนหย่อนกว่าพิมพ์ใหญ่หย่อนลงมานะครับ พิมพ์ใหญ่ก็ มีชอเนี่ยจุดสวยก็สามหมื่นถึงสี่หมื่นนะครับอาจารย์ชุ่มเนี่ยแต่ถ้าพิมพ์ใหญ่ไม่มีชอพิมพ์หน้าใหญ่หน้านิยมอ่ะก็หลายหมื่นหน่อยนะครับ นะครับนี่ อาจารย์ชุ่มนะครับอ่ะองค์นี้ผมว่าประกวดได้นะ ประกวดยังไงก็ติดเพราะว่ามีหน้ามีตาอาจารย์ชุ่มเนี่ยพิมพ์เล็กเนี่ย ไม่ค่อยมีคนส่งอะฮะเพราะว่าพระมันไม่มี พระมีน้อย พระสร้างไม่กี่องค์นะครับ พระสร้างน้อยนะครับนี่ลองดูลองพิจารณากันดูนะครับเนี่ยคู่คู่เนี้ย นี่ คู่นี้เนี่ย top ของของของ อี พี นี้แล้วคู่ top เลยของ อี พี นี้นะครับ นี่ฝากไว้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ดมีเก็บเงินปลายทาง นะครับแล้วก็ถ้าเป็นพระหลักเนี่ย โอ้น่าจะปลายทางลำบากนะครับจะต้อง ถ้าเป็นพระหลักต้องโอนนะครับถ้าเป็นพระหลักต้องโอนเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียภาษีเยอะเสียค่าส่งเยอะนะครับ นี่เพราะว่าเราแอบปิดบังเขาไม่ได้ครับปลายทาง เราจะต้องบอกเขาว่าเก็บเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะโดนภาษี เดี๋ยวจะโดนตามหลังมาอีก <coughs> ภาษีไม่ใช่น้อยนะนักเล่นพระเนี่ย <coughs> แหมคันคอแล้ว ก็ อี พี นี้ก็จบลงไปนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมานะครับเดี๋ยวชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็สอบถามกันเข้ามาเนาะเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ